สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้มากินน้ำพริกกะปิแม่ไก่ค่ะ น้ำพริกกะปิแม่ไก่นะคะ ปลาทูทอด มีผัก แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ มากินด้วยกันค่ะ เอาช้อนกลางมาด้วยนะ มาตักน้ำพริก ช้อนกลางมานำเอามีดมาหั่นแตง ผ่าสีเลยค่ะ ล้างสะอาดแล้ว ผ่าสีเลย อืม ผ่าแบบนี้เลย ผ่าแบบนี้เอา ผ่าทิ้ง น้ำพริกกะปิแม่ไก่ ปลาทูตัวใหญ่ๆทอดค่ะ มา มากินด้วยกันค่ะทุกคน ปลาทูมันแม่กลองนะคะ มา มาอร่อยด้วยกันค่ะ วันนี้ขออยากกินน้ำพริกกะปิค่ะ มา น้ำพริกกะปิยายไก่อร่อยนะคะ มาเด้อ มาเด้อ ทุกคน ยายไก่กินชามนะ ยายไก่ถนัดกินชามค่ะ มันไม่หกดีค่ะ มาอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน แซ่บแซ่บ กินน้ำพริกกะปิด้วยกันนี่ปลาทูมันตัวใหญ่ๆ จะแม่นมันแซ่บคักแซ่บแน่ มาเด้อค่ะทุกคน ปลาทูเข่งนี้หกสิบบาท เข่งละร้อยก็มีนะ เข่งละแปดสิบก็มี แต่ยายไก่เลือกเอาเข่งละหกสิบ อร่อย ปลาทูมัน มะเขือพวง มะเขือพวงกับน้ำพริกกะปิมันจะถูกกัน แตงอ่อนๆ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มาเด้อ ปลาทูมัน ปลาทูมันแม่กอง อืม แซ่บหลาย มีกับข้าวกินแค่นี้ก็หรูแล้ว กินไม่หมดหรอก ปลาทูก็ตัวใหญ่ น้ำพริกกะปิยายไก่ตำเองนะคะ ยายไก่ก็กลับจากตลาดค่ะ แล้วก็มาทำกับข้าว อืม แซ่บหลาย อร่อยค่ะทุกคนอร่อยมากินด้วยกันค่ะ อร่อยมาก อันนี้เราใช้ช้อนกลางนะ เหลือเราก็เก็บกินได้นะ เหลือเราก็เก็บกินได้ค่ะ เหลือเราก็ไม่ต้องทิ้งใส่ตู้ไว้
อืม ทำของมาเพื่อน อาบหมดเลยตัวของเรา ลูกก็จะร้องอะไรโม่นะ ไอ้เหี้ยน้องหอมอยู่ตัวเดียว
ปลาทูอร่อยเนาะ ปลาทูมันแม่กลองอร่อย มาอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยมากค่ะปลาทูแม่กลอง อร่อยมาก อร่อยมาก มากินด้วยกันค่ะ โอ้ยเนื้อเนื้อเน้นเน้น เนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยนะปลาทูอร่อย
ตัวอะไรร้อง
มันอร่อย มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ มากินน้ำพริกกะปิปลาทูทอดด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ